เธอเคยได้ยินเรื่องราวนี้ไหม มีคนคนหนึ่ง ที่ไม่เคยรู้ว่าตัวมีหัวใจ ไม่เคยคิดว่าต้องทำดีสักแค่ไหน แค่ให้เวลาผ่าน เวียนหมุนไป เรื่องราวที่ฉันเอ่ยเป็นความจริงข้างในที่เก็บไว้ จนมาได้พบเธอคือหัวใจโอ้เธอรู้ไหม เธอทำให้ฉัน ไม่อยากตาย
กระเป๋ามากระเป๋ามา อย่างนี้นะไอ้บ้า
2 วันต่อมาหลังจากที่โดนขโมยกระเป๋า
ตำรวจตำรวจครับช่วยด้วยตำรวจตำรวจครับตำรวจ
ไปยังไปยัง ผมขึ้นรถ
มีอะไรครับ เออคุณตำรวจครับเมื่อวานผมโดนวิ่งราวกระเป๋าบนสะพานนะครับ ช่วยผมได้ไหมครับ
เอาช่วยอะไรอะครับที่ผมช่วยอะไรครับ
ช่วยตามหาให้หน่อยครับ
บัดนี้กระเป๋าคุณไปถึงไหนแล้วเนี่ยครับ
คือช่วยผมหน่อยนะครับมันสำคัญจริงๆครับ
โอเคครับเดี๋ยวผมช่วยครับ
ครับผมขอบคุณครับ
นักแสดงคนแรก นาย Reangchok pantata รับบทเป็นผู้หมวด นักแสดงคนที่สอง นายคณิต แสงจินดา รับบทเป็นจ่า
ฮัลโหลครับ
ฮัลโหลจ่าหลีเอ้ยจ่านิวอยู่ไหนอะมีเรื่องจะปรึกษาเออมาหาหน่อยริมวัด
เออได้เดี๋ยวไป อ้อ ผมจ่านิวไม่ใช่จ่าหลี จ่าหลีมันแม่ผม
แค่นี้นะ เฮ้ยหลี
ผมชื่อนิวไม่ได้ชื่อหลี ชื่อหลีแม่ผม ไงครับหมวด
เราได้รับแจ้งความว่ามีคดีวิ่งราวสะพานพระราม8เราคิดว่าเราจะทำคดีนี้ดีไหม
เราว่าอย่าทำเลยดีกว่า คดีมันเล็กไปทำคดี เช่น ค้ายา ดีกว่า
คิดว่าไม่ได้หรอกเพราะว่ามันเป็นคดีของประชาชนเราต้องทำเพื่อประชาชน
ไหนแล้วผู้เสียหายที่นัดไว้ ไม่เห็นมาเลย
เฮ้ยเสียงหล่อมานู่นแล้วไง
นักแสดงนำคนที่สาม นายอมรินทร์ บุญธรรม รับบทเป็นผู้กรณี สุดจี๊ด
สวัสดีครับไม่เจอตั้งนานเป็นไงบ้างครับ
สบายดี ไอ้คุณลองบอกรูปพรรณสันฐานของคนร้ายมาสิ
คือมันตัวดำๆครับ
จ่านิวช่วยผมจำด้วยผมความจำปะทอง
ตัวดำดำ
สูงๆครับ
สูงสูง
มันใส่เสื้อสีอะไรนะผมจำไม่ได้อะแต่มันใส่เสื้อครับ
มันใส่เสื้อ
แล้วมันก็มีจมูกครับ
จมูก
จมูกมันไงโด่งไหม
จมูกมีสองรูครับไม่รู้มันจะมีทำเหี้ยอะไรสองรู
จมูกสองรู
ก็ประมาณนี้ครับผมจำไม่ได้ แต่ช่วยหาหน่อยนะครับ
ไม่มีหูเหรอ
พอ
มีครับ
พอ ยิ่งพูดยิ่งงง เดี๋ยวลองสเก็ตขึ้นมาแล้วกัน
ครับผม
โอเค
ครับผม
จาก2 ชั่วโมงที่แล้วที่คุณได้พูดมา
ครับผม
ผมก็สเก็ตภาพออกคนร้ายมาได้
คนใช่ไหมไอ้สัส
นี่คุณขางี้เหยียบหัวผมเลยดีกว่าไหม
ขอโทษครับ
จากรูปพรรณสันฐานนี้น่าจะเป็นมืออาชีพ อย่างน้อยน่าจะก่อคดีมาประมาณ100 กว่าคดี
น้อยลงไหมน้อย
แล้วคุณตำรวจจะจับมันได้ไหมครับเนี่ย
มันอาจจะเป็นคดีใหญ่เลยก็ได้
โอ้โห อนาคตของประเทศชาติสุดยอด จ้ากลับแล้วเหรอ เฮ้ย
นักแสดงนำคนที่สาม นายอภิสิทธิ์ กิจเกษ รับบทเป็น โจร
คุณตำรวจเจอคนนั้นไม่หนีไปทางนู้นแล้ว
ความบังเอิญเมื่อผู้หมวดมาเยี่ยมโรงเรียนเก่าและได้พบกับความจริงว่าเพื่อนเก่าของเขากลายเป็นคนขโมยกระเป๋าใบนั้น ความเดิมในสมัยอดีตกาลสมัยวัยเรียน
เฮ้ยนายหาเรื่องเหรอ
เราขอโทษเราไม่ได้ตั้งใจ
เฮ้ยอะไรอะนายเฮ้ยนาย
เฮ้ยเราไม่ได้ตั้งใจเราไม่อยากมีเรื่อง
ทำไมอะนาย
เราไม่อยากมีเรื่อง
ทำไมอะนาย
เราไม่อยากมีเรื่องเว้ย
ทำไมอะนาย
ไปมันโป้งเหรอเพื่อนกันนะเว้ย
เฮ้ยเป็นไงเพื่อนเก่าไม่ได้เจอกันตั้งนานเลยว่ะ โอ้คิดถึงแทบแย่
เป็นไง สบายดีป่ะ ไม่บาย แต่ดี เกิดอะไรขึ้นกับเองวะ แม่งเราจับคนร้ายไม่ได้เลยวะ คนร้ายอะไร คนร้ายวิ่งราวกระเป๋าสะพานพระราม 8 เดี๋ยวกระเป๋าอะไรของแก เฮ้ยกระเป๋าไอ้นายเราขอดูกระเป๋าหน่อยดิ ไม่ได้ เนี่ยขอดูหน่อย ไม่ได้ เฮ้ยเรา นี่มันคือของสำคัญของเรา เราจะยุ่งไม่ได้ ต้องดูนะ ไม่ได้เว้ย เฮ้ย
และการไล่ล่าก็เกิดขึ้นเมื่อตำรวจได้มาเจอกับที่กบดานของคนร้าย ณ ริมทางรถไฟสายบางซื่อ
โธ่ นะ เพื่อนเลว ไม่น่าเลย ยิงดิ
งานเข้าเมื่อรู้ว่าในกระเป๋าใบนั้นมีเอกสารที่จะเอาผิดเขาได้ นักแสดงคนที่ห้า นายชินวัฒน์ สนิทรับบทเป็นผู้การ
จะยิงทำไม กู
นักแสดงนำคนที่เจ็ด นายอนุชาชินนอก
เฮ้ย
รับบทเป็นจ่า
ได้ข่าวมีคนขโมยกระเป๋าเหรอ
เออ
หลักฐานอยู่ในนั้นนะเว้ย
ได้ดิ
ที่จับกูเนี่ย
เออ
มึงไปเก็บมันรู้ป่ะ
ได้ดิ
ถ้ามึงไม่เก็บ
ลุย
มึงอ่ะโดนเก็บ
ลุยเลย
โอเค
ไฟเลย คาตีอะคาตีคาตี
ในกระเป๋าใบเนี้ย มีเอกสารสำคัญที่เกี่ยวข้องกับใครบ้างก็ไม่รู้เหมือนกันนะเนี่ย คงไม่เป็นไรหรอกมั้งถ้าเราจะขอเป็นคนดีสักครั้งหนึ่ง เราจะทำเพื่อประเทศชาติ
นักแสดงนำคนที่แปด นายเลิศฤทธิ์ พรดอน รับบทเป็นมือปืนจอมโหดกระโดดหน้าเหลี่ยมยิงมือเดียว
จอด เฮ้ย หลบด้วยหลบด้วย ร้อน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 
โอ้ยไงวะ
ใช่สิ เราเดินตามหาไอ้โจรนั่นมาทั้งวันแล้วนะ
แม่งหาไม่เจอเลย
ผมว่าเราไปหาอะไรกินกันเถอะตำรวจ
ใช่ใช่หน้าปากซอยมีอะไรน่ากินอยู่
มีอะไรอ่ะ
ก๋วยเตี๋ยว
อ๋อ ไปดิ ไป
ไม่ใช่ก๋วยเตี๋ยวเหรอ
ไม่บอกแล้วกินอะไรไอ้สัตว์
โอ้ยสัตว์
ใจเย็นคุณตำรวจ ใจเย็นๆสิคุณตำรวจ ครั้งเนี้ยผมมาดีนะ ผมมีเอกสารบางอย่างที่อยู่ในกระเป๋านี้อยากให้คุณตำรวจดู แล้วคุณตำรวจจะรู้ว่าความจริงในกระเป๋าเนี้ยคืออะไร คุณในเอกสารนี้มันมีอะไรเนี่ย
มีเอกสารลับก็สิคุณ
ฮะนี่มันข้อมูลของค้ายานี่
ใช่
อย่าบอกนะคุณเป็น CFI
ไม่ใช่
แล้วคุณเอามาจากไหนเนี่ย
ผมก็เอามาจากคนบางคนที่ยิ่งใหญ่
ผมเชื่อคุณได้ ผมลองเชื่อใจคุณดูสักครั้งหนึ่ง
หลักฐานอยู่ในนั้นนะเว้ย
ได้ดิ
ที่จับกูเนี่ย
เออ
มึงไปเก็บมันรู้ป่ะ
น่าดิ
ถ้ามึงไม่เก็บ มึงอ่ะโดนเก็บ
ลุยเลย
โอเค
ไปเลย ครับดีครับดีครับดี
มีแล้วผู้การ
ได้ข่าวว่ามึงมีหลักฐานเหรอ
กูผู้การ
กูเนี่ยเป็นผู้การมีอะไรครับ
ที่ข่าวพวกมึงมีหลักฐานเหรอวะ
หลักฐานอะไรผู้การไม่มี
มึงจำไว้เว้ยมึงอ่ะเอาผิดกูไม่ได้หรอกจำไว้กระจอก
เฮ้ยจ่า
หนีไปหมวด
จ่ารอนี่ ผมตามคนมาช่วย
เอาของมา
มึงตาย จ่า
ปิดคดีได้เลยครับผู้การ
เจอกันในคุก
Action. ไม่ทราบว่าจะยิงทำไม เปลืองกระสุนนะเนี่ย